สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอีกแล้วค่ะในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จากเมื่อวานค่ะเราได้เรียนในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของแผนภูมิตารางไปแล้วนั้น วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้การนำเสนอข้อมูลอีกหนึ่งรูปแบบค่ะ ที่มีชื่อว่าตารางทางเดียว เอ และตารางทางเดียวนั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และจะมีหน้าตายังไงนั้น เด็กๆไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ ในคลิปนี้ค่ะ คุณครูมีอะไรจะให้นักเรียนดู และให้นักเรียนช่วยคุณครูพิจารณาหน่อยค่ะว่า ข้อมูลเหล่านี้สามารถนำเสนอด้วยแผนภูมิรูปภาพได้หรือไม่ค่ะ โดยเป็นข้อมูลจำนวนปลาสวยงามที่ร้านปอปาขายได้ในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ มีข้อมูลดังนี้ ปลานีออน เก้าสิบเอ็ด ตัว ปลาสอดหางดาบ แปดสิบสี่ ตัว ปลาหางนกยูง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ปลาแพะ หกสิบห้า ตัว และปลาเสือเยอรมัน เจ็ดสิบเก้า ตัวค่ะ จากข้อมูลเหล่านี้เราสามารถนำเสนอด้วยแผนภูมิรูปภาพได้หรือไม่คะ ถ้าต้องการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ด้วยแผนภูมิรูปภาพ เราจะกำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนปลากี่ตัวดีคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ แก้วตาเชิญเลยค่ะ
กำหนดให้หนึ่งรูป แทนจำนวนปลาสองตัวค่ะ
เก่งมากเลยค่ะแก้วตา กำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนปลาสองตัว จะต้องใช้รูปในรายการปลาหางนกยูงจำนวนกี่รูปคะ
ปลาหางนกยูง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว เขียนแทนด้วยรูป หกสิบ รูปค่ะ
เก่งมากเลยค่ะแก้วตา แล้วนักเรียนล่ะคะ นอกจากกำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนปลาสองตัว นักเรียนได้ข้อกำหนดเหมือนกันกับคุณครูใช่ไหมคะ ถ้าเขียนรูป หกสิบ รูปลงในแผนภูมิรูปภาพ นักเรียนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ อาจไม่เหมาะสมในการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพ เพราะใช้จำนวนรูปเยอะเกินไปค่ะ และถ้ากำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนอื่นๆ เมื่อนำจำนวนนั้นมาหารจำนวนข้อมูลในรายการต่างๆ จะพบว่าเศษของผลหารนั้นไม่สามารถนำมาเขียนเป็นรูปในแผนภูมิรูปภาพได้ค่ะ เช่น ถ้าเรากำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนปลาห้าตัว ข้อมูลในรายการปลานีออน เก้าสิบเอ็ด ตัว จะต้องวาดรูป เก้าสิบเอ็ด หารด้วย ห้า เท่ากับ สิบแปด เศษ หนึ่ง ดังนั้นจะต้องวาดรูป สิบแปด รูป และนักเรียนจะเห็นว่าเราไม่สามารถวาดรูปแทนเศษหนึ่งได้ค่ะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลนี้จึงไม่เหมาะสมในการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพค่ะ ในคลิปนี้นะคะ นักเรียนจะได้รู้จักเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลในอีกรูปแบบหนึ่ง นักเรียนจะได้รู้จักการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางทางเดียว จากข้อมูลในข้างต้น นักเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ ขุนเชิญเลยค่ะ
ชนิดของปลาและจำนวนปลาครับ
เก่งมากเลยค่ะขุน เราทราบชนิดของปลาและจำนวนของปลาที่มีหน่วยจำนวนปลาเป็นตัว โดยมีข้อมูลแต่ละรายการดังนี้ค่ะ ปลานีออน เก้าสิบเอ็ด ตัว ปลาสอดหางดาบ แปดสิบสี่ ตัว ปลาหางนกยูง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ปลาแพะ หกสิบห้า ตัว และปลาเสือเยอรมัน เจ็ดสิบเก้า ตัวค่ะ จากข้อมูลนะคะ เราจะได้ว่าชนิดของปลาและจำนวนเป็นหัวตาราง ข้อมูลในแต่ละรายการเป็นรายละเอียดของข้อมูล และควรมีชื่อตารางว่าจำนวนปลาสวยงามที่ร้านปอปลาขายได้ในหนึ่งสัปดาห์ เราจะได้ตารางทางเดียวในการนำเสนอข้อมูลดังนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนอาจจะนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ด้วยตารางทางเดียวอีกแบบหนึ่งที่มีชื่อตารางเหมือนกัน หัวตารางเหมือนกัน แต่หัวตารางจะอยู่คนละทิศทางกันค่ะ และมีรายละเอียดของข้อมูลเหมือนกัน ดังนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนก็ได้รู้จักเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางทางเดียวกันแล้ว คุณครูอยากให้นักเรียนช่วยคุณครูอ่านข้อมูลจากตารางทางเดียวต่อไปนี้ค่ะ ตารางทางเดียวที่นักเรียนเห็น เป็นตารางทางเดียวที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ต้นกล้าเชิญเลยค่ะ
ตารางทางเดียวแสดงจำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนโดยพาหนะชนิดต่างต่างครับ
เก่งมากเลยค่ะ ต้นกล้า จากตารางทางเดียว นักเรียนเดินทางมาโรงเรียนด้วยพาหนะชนิดต่างๆ มีกี่ชนิดและมีอะไรบ้างคะ ออมสินพอจะบอกให้คุณครูและเพื่อนๆฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มีสี่ชนิด ได้แก่ รถยนต์ รถเมล์ รถสองแถว และรถตู้รับจ้างค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ออมสิน แล้วมีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถยนต์จำนวนกี่คนคะ เราจะดูว่ามีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถยนต์จำนวนกี่คน ให้นักเรียนเริ่มดูจากหัวตารางชนิดของพาหนะ ดูรายการรถยนต์ และดูหัวตารางจำนวนคนว่ารายการรถยนต์มีจำนวนกี่คน มีนักเรียนเดินทางโดยรถยนต์จำนวนกี่คนคะ เก่งมากเลยค่ะ มีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถยนต์จำนวน ห้าสิบเจ็ด คนค่ะ แล้วมีนักเรียนเดินทางโดยพาหนะชนิดใดน้อยที่สุดคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ
รถสองแถวครับ มีจำนวนนักเรียน ยี่สิบเก้า คนครับ
เก่งมากค่ะ ต้นกล้า นอกจากนี้ตารางทางเดียวบอกข้อมูลเกี่ยวกับอะไรให้เราอีกบ้างคะ ใบบัว แก้วตา และขุน พอจะบอกให้คุณครูและเพื่อนๆฟังได้ไหมคะ นักเรียนอ่านข้อมูลจากตารางทางเดียวไปพร้อมกันกับใบบัว แก้วตา และขุนเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
มีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถเมล์ สี่สิบเอ็ด คนค่ะ
มีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถสองแถว ยี่สิบเก้า คนครับ
มีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถตู้รับจ้าง สามสิบสาม คนค่ะ
เก่งมากเลยค่ะทั้งสามคน นักเรียนอ่านข้อมูลจากตารางทางเดียวได้เหมือนกับใบบัวแก้วตาและขุนไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูคิดว่าเมื่อนักเรียนเจอการนำเสนอข้อมูลที่เป็นตารางทางเดียว นักเรียนคงสามารถอ่านข้อมูลกันได้แล้วล่ะค่ะ แต่อาจจะมีนักเรียนบางคนที่ยังไม่มั่นใจว่าตนเองสามารถอ่านข้อมูลจากตารางทางเดียวได้อย่างคล่องแคล่ว เรามาอ่านข้อมูลจากตารางทางเดียวกันอีกสักข้อหนึ่งนะคะ โดยมีข้อมูลดังนี้ค่ะ จากตารางทางเดียวเป็นข้อมูลที่แสดงเกี่ยวกับอะไรคะ
ตารางทางเดียวแสดงจำนวนนักเรียนที่เข้ารับบริการด้วยอาการต่างๆที่ห้องพยาบาลของโรงเรียนในเดือนพฤศจิกายนค่ะ
เก่งมากเลยค่ะออมสิน นักเรียนอ่านข้อมูลจากตารางทางเดียวไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน มีนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาล ด้วยอาการปวดศีรษะจำนวน ห้าสิบสอง คน เป็นไข้จำนวน สามสิบเอ็ด คน ผื่นคันจำนวน ยี่สิบห้า คน ปวดท้องจำนวน ยี่สิบเก้า คน และแผลสดจำนวน สิบสอง คนค่ะ จากตารางทางเดียวให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ โดยตรงนี้นะคะ นักเรียนอาจจะพักคลิปนี้ไว้สักครู่หนึ่ง ตอบคำถามทุกข้อให้เสร็จ เมื่อนักเรียนตอบคำถามเสร็จแล้ว มาดูกันค่ะ ว่าคำตอบที่นักเรียนตอบนั้นจะตรงกับคำตอบของคุณครูไหมค่ะ นักเรียนลงมือทำเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนตอบคำถามเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าคำตอบของนักเรียนตรงกันกับคำตอบของคุณครูไหมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ข้อ หนึ่ง นักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดท้องจำนวนกี่คน จากตารางทางเดียวจะได้ว่านักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดท้องจำนวน ยี่สิบเก้า คนค่ะ ข้อ สอง นักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการใดมากที่สุด จากตารางทางเดียวจะได้ว่านักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดศีรษะมากที่สุดค่ะ ข้อ สาม เรียงลำดับอาการตามจำนวนนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลจากน้อยไปมาก จากตารางทางเดียวจะเห็นว่า สิบสอง เป็นจำนวนที่น้อยที่สุด ซึ่งเป็นจำนวนนักเรียนที่เข้ารับบริการด้วยอาการแผลสด จะได้ว่าแผลสดเป็นอาการที่จำนวนนักเรียนเข้ารับบริการน้อยที่สุด และ ห้าสิบสอง เป็นจำนวนที่มากที่สุด ซึ่งเป็นจำนวนนักเรียนที่เข้ารับบริการด้วยอาการปวดศีรษะ จะได้ว่าอาการปวดศีรษะเป็นอาการที่จำนวนนักเรียนเข้ารับบริการมากที่สุด จากตารางทางเดียวจะเหลือ สามสิบเอ็ด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเก้า พิจารณา สามสิบเอ็ด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเก้า จะได้ว่า ยี่สิบห้า เป็นจำนวนที่น้อยที่สุด และ สามสิบเอ็ด เป็นจำนวนที่มากที่สุด จึงเรียงลำดับจากน้อยไปมากของข้อมูลจากตารางทางเดียวได้ดังนี้ สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด ห้าสิบสอง หรือสามารถเรียงลำดับอาการจำนวนนักเรียนเข้ารับบริการจากน้อยไปมากได้ดังนี้ แผลสด ผื่นคัน ปวดท้อง เป็นไข้ ปวดศีรษะ ค่ะ ข้อ สี่ จำนวนนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดศีรษะมากกว่าอาการผื่นคันเท่าไหร่ จากตารางทางเดียว ปวดศีรษะจำนวน ห้าสิบสอง คน ผื่นคันจำนวน ยี่สิบห้า คน จะได้ว่า จำนวนนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดศีรษะมากกว่าอาการผื่นคันอยู่ ห้าสิบสอง ลบด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ ข้อ ห้า ในเดือนพฤศจิกายน มีนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลทั้งหมดกี่คน นำจำนวนนักเรียนแต่ละรายการมารวมกันทั้งหมด จะได้ว่าในเดือนพฤศจิกายนมีนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ตอบคำถามได้ตรงกับคุณครูทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ และคุณครูมีคำถามเพิ่มอีกค่ะว่า ในเดือนพฤศจิกายน ยาชนิดใดในห้องพยาบาลถูกใช้น้อยที่สุดคะ กอไก่ ยาแก้ไข้ ขอไข่ ยาทาแผลสด คอควาย ยาทาแก้ผื่นคัน นักเรียนคิดว่าข้อใดคะ ตอบคุณครูพร้อมกันเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ขอไข่ค่ะ ยาทาแผลสดเป็นยาที่ถูกใช้น้อยที่สุดในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เพราะเหตุใดยาทาแผลสดจึงถูกใช้น้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเห็นว่าในเดือนพฤศจิกายน มีนักเรียนเข้ารับบริการด้วยอาการแผลสดจำนวนน้อยที่สุดค่ะ มาถึงตรงนี้คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านข้อมูลจากตารางทางเดียวกันแล้วล่ะค่ะ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและความคล่องแคล่วในการอ่านตารางทางเดียว นักเรียนสามารถฝึกฝนโดยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้นะคะ ดังนั้นในคลิปนี้นักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลบางข้อมูลนั้นสามารถนำเสนอโดยใช้ตารางทางเดียว อย่างเช่น ตัวอย่างในข้างต้น ข้อมูลบางข้อมูลที่มีจำนวนมากๆ หรือข้อมูลที่เราไม่สามารถนำเสนอโดยใช้แผนภูมิรูปภาพได้ค่ะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางทางเดียว จะทำให้เราสามารถอ่านข้อมูลได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้นค่ะ ตารางทางเดียวนั้นประกอบด้วย ชื่อตาราง ตารางที่มีหัวตาราง และรายละเอียดของข้อมูลค่ะ คุณครูหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านข้อมูลจากตารางทางเดียวมากยิ่งขึ้น และคล่องแคล่วมากขึ้นนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
แบบฝึกหัดสำหรับวันนี้ค่ะ คือเรื่องของการอ่านข้อมูลจากตารางนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดค่ะ เริ่มแรกค่ะ เขียนวันที่วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ปิดค่ะ จากนั้นเขียนเลขไทยค่ะ ศูนย์ถึงเก้า บรรทัดถัดมาเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ก็คือ ศูนย์ถึงเก้า แล้วก็ขีดเส้นใต้ปิดค่ะจากนั้นเขียนคำสั่งค่ะ คำสั่งวันนี้คืออ่านข้อมูลจากตาราง แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ วงเล็บเปิดนอหนูจุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วงเล็บปิดค่ะ จากนั้นขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์ข้อที่หนึ่งใส่ลงไปได้เลย ส่วนภาพอันนี้คุณครูใส่มาเพื่อใช้ในการอธิบายนะคะ นักเรียนไม่ต้องใส่ภาพมาเหมือนของคุณครูนะคะ เขียนคำสั่งเสร็จแล้วต่อข้อที่หนึ่งได้เลยค่ะอันนี้เป็นเรื่องของแผนภูมิตารางนะคะ เรามาดูค่ะ ว่าจากตารางนะคะ เขานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ ใครบอกคุณครูได้บ้างเอ่ย เป็นข้อมูลจำนวนนักเรียนชั้น ปหนึ่ง ถึง ปหก ของโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ อ่ะ เราก็มาดูตารางนะคะ อันแรกเลยแถวแรกนะคะ หัวข้อค่ะ ก็คือระดับชั้นจากนั้นต่อด้วยจำนวนนักเรียนนะคะ อันนี้มีหน่วยเป็นคนนั่นเองค่ะ เราลองมาดูซิว่ามีชั้นอะไรบ้าง มีชั้นปหนึ่ง มีจำนวนนักเรียนคือ หนึ่ง ร้อยสามสิบห้า คน ชั้นป สอง จำนวนนักเรียนคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ชั้นป สาม มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ชั้นป สี่ มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ชั้นป ห้า มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน และก็ชั้นป หก ค่ะ มีจำนวนนักเรียนคือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน จำนวนนักเรียนรวมทั้งหมดตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง จนถึงชั้นป หก นะคะ มีจำนวน แปดร้อยหกสิบเจ็ด คนค่ะ เราจะใช้ข้อมูลจากตารางนะคะ มาช่วยในการตอบคำถาม มาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลย นักเรียนก็ลอกโจทย์ค่ะ นักเรียนระดับชั้นใดมีจำนวนนักเรียนมากที่สุด จากนั้นขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ต่อมาตอบขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ นักเรียนก็ลองดูแล้วก็ตอบคำถามว่านักเรียนระดับชั้นปอะไรนะคะ ที่มีจำนวนนักเรียนมากที่สุด จบหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ปิดค่ะ แล้วก็มาต่อข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า และก็ข้อที่หกค่ะ แต่พิเศษข้อที่ห้าค่ะ คุณครูขอเพิ่มโจทย์นิดนึงนะคะ ของเดิมเขาถามว่านักเรียนระดับชั้นใดที่มีจำนวนมากที่สุด และก็ให้นักเรียนเติมและมากกว่านักเรียนระดับชั้นป สาม กี่คนค่ะ อันนี้มีด้วยกันทั้งหมด หก ข้อนะคะ นักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดลองทำกันก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าตรงไหนได้ไม่ได้หรือมีปัญหาติดขัดตรงไหนนะคะ ส่วนรูปค่ะไม่ต้องใส่มาให้คุณครูนักเรียนทำข้อหนึ่งถึงข้อหกได้เลยนะคะ จบหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ปิดกันด้วยนะคะอ่ะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วพร้อมแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะ
ให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยตนเอง พยายามทำงานให้เรียบร้อย เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมากันด้วยนะคะ